เมื่อไม่สบายไปพบแพทย์ เราเชื่อว่าเราควรจะได้รับยามารับประทานใช่ไหมครับ แต่มีข้อมูลทางการแพทย์ระบุว่ามีมากกว่าร้อยละ 50 เป็นการสั่งจ่ายยาที่มากเกินความจำเป็น เสี่ยงที่จะทำให้เกิดการดื้อยาในวงกว้าง หรือเกิดอาการไม่พึงประสงค์ตามมามากมาย การใช้ยาอย่างไม่สมเหตุสมผลนี้ สร้างความสิ้นเปลืองให้กับทั้งตัวผู้ป่วยเอง รวมทั้งต่อระบบสุขภาพและเศรษฐกิจของประเทศ เรื่องนี้ใกล้ตัวผู้บริโภคแค่ไหน ฉลาดซื้อมีคำตอบมาให้ครับ
ผลกระทบจากการใช้ยาที่ไม่สมเหตุสมผลก็คือเกิดเชื้อดื้อยา แต่ว่าการใช้ยาไม่สมเหตุสมผลเนี่ยมันมีกว้างขวางกว่านั้นอีกที่เราจะเจอบ่อยคือใช้ยาหลายขนาดแล้วเกิดยาตีกัน โอกาสเสี่ยงที่โรคจะไม่หายหรือเกิดโรคเพิ่มเติมได้ เช่น ถ้ากินยาไมเกรนกับยากระเพาะบางตัวนะ ระวังมันจะทำให้เกิดเส้นเลือดปัญหาได้นะ ที่เป็นเตตราไซคลินอย่ากินกับนม เพราะว่ามันจะต้านฤทธิ์กันหมดเป็นต้นเนี่ย คือคนไทยเป็นโรคไตเยอะมาก เขาก็จะรณรงค์กันแต่ว่าลดหวานลดเค็มเป็นหลักอย่าเป็นเบาหวานนะ หลายคนไม่ได้พูดถึงเลยคือยาต้านอักเสบเราเรียก NSAID คือเป็นยาที่กินแก้ปวดข้อปวดเข่า โอกาสที่เราจะทำให้เราเป็นโรคไตเนี่ยจะมีมากขึ้น เพราะยาตัวนี้มีความสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคไต ใหญ่ๆ2ตัวเลยผลกระทบคือตับและไต แล้วคนไทยก็เป็นโรค2โรคนี้เยอะมาก กินยาแพงเนี่ยเศรษฐกิจมันเกินจำเป็น ราคาต้องอยู่ในมาตรฐานที่เราพอรับได้ เพราะยาที่ใช้นี่ควรจะเป็นยาจำเป็นเท่านั้นที่เฉพาะกับโรคนั้น แล้วก็ การกินยาที่ไม่ครบถ้วน พอเชื้อดื้อยามันก็จะเกิดการรุนแรงมากขึ้น แพ้หรือดื้อโดยไม่รู้ว่าเกิดจากยาตัวอะไรเนี่ยการรักษาก็จะลำบากยากเข็ญขึ้น ก็ทั้งสุขภาพแล้วก็ทั้งเศรษฐกิจนั่นแหละ
สำหรับผู้บริโภคเอง การได้รับยาที่ไม่สมเหตุสมผล อาจเกิดผลร้ายต่อสุขภาพตามมามากมาย ดังนั้นจึงควรพิจารณาอย่างรอบคอบ เมื่อจำเป็นจะต้องใช้ยาครับ
ไม่ควรอย่างยิ่งเลยเป็นการซื้อยาทางอินเทอร์เน็ต ใช้ยาตามเพื่อน หรือใช้ยาตามโฆษณา โดยเฉพาะยาอันตรายทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งมีผลกระทบเสียหายต่อสุขภาพ ซึ่งไม่ใช่แค่เฉพาะผู้บริโภคอย่างเดียว บุคลากรทางการแพทย์ก็จะต้องใช้ยาสมเหตุสมผลด้วย คือสั่งให้ถูกต้อง นั่นก็คือสั่งให้ถูกโรค ถูกคน ถูกขนาด ถูกระยะเวลา ราคาที่เหมาะสมด้วยนะ ไม่ใช่ว่าคุณต้องไปซื้อเวอร์แพงเวอร์ตลอดไป กติการะเบียบของรัฐต้องมีนะการควบคุมหลายๆเรื่อง เช่น การโฆษณาหรือส่งเสริมการขายที่ไม่ถูกต้องเนี่ยคุณควรจะต้องมีการรายงาน ขณะเดียวกันก็ต้องให้ความรู้ความเข้าใจแล้วก็ตรวจสอบติดตามในเรื่องการใช้ยาทั้งบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนเอง การให้การศึกษาเริ่มตั้งแต่โรงเรียนเข้าไปสอดแทรกเข้าไปให้เกิดความรอบรู้เกิดขึ้นให้ได้